เนสค่ะ ไบรท์ค่ะ นัททิวค่ะ นนท์และซานีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งห้าท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะ อุปกรณ์มาค่ะ อยากจะให้แต่ละท่านนะคะ แนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ใครเป็นแฟนคลับใครขอเสียงดัง ๆ ด้วยนะคะ ท่านแรกค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเนสนะคะ AF9 ค่ะ
เย้
สวัสดีครับไบรท์ AF9 ครับ
โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เก็บแรงไว้บ้าง อ่ะ คนท่านต่อไปค่ะ
ข้ามผมไปเลยไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ข้ามค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
โอเค ครับผม สวัสดีครับนัททิวครับผม
เห็นไหมเสียงดังไม่แพ้ใครนะคะ คนต่อไปค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกรี๊ด อ่ะแนะนำตัวเลยค่ะ โบกมือเสียงก็ดังแล้ว
สวัสดีครับผมณเดชน์คุกิมิยะครับผม
เย้
ไม่ใช่ สวัสดีครับผมนนทนนท์จาก
อ่ะไม่ใช่
IL นนท์จาก The Voice Thailand Season 1ครับ สวัสดีครับ
แค่นอนยกมือนะ เสียงกรี๊ดก็ดังแล้วนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ
อ่ะงั้นอยู่ข้างๆกันก็น่าจะยาย่าสินะเรา
อ้าวยาย่าก็มานะ
แต่เป็นยาย่าตูเล่นะคะ นครกระเป๋า
โอ้โห ออกแนวฟุตบอลกีฬามาเลยนะคะ
คุณบอลก็มา สวัสดีค่ะซานี AF6 ค่ะ
เอาละค่ะห้าศิลปินของเรานะคะ วันนี้ค่ะอยากจะถามน้องเนสก่อนแล้วกันนะคะบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้ยถือว่าเหนื่อยเลยนะคะ
ค่ะ
บูธเนสอะมันต้องใช้พละกำลังไงคะเนสอยู่ที่บูธ
บูธเนสอยู่ที่บูธอะไรคะ
Line Bubble
LINE Bubble
เมื่อกี้คือมีหลายคนไปเล่นตามด้วยสนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่เริ่มเข้าประตูไปก็จะได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกอะไร
อืม
pop-up เหรอหรือเขาเรียกอะไรนะที่ถ่ายรูปอะ
คือผมไม่ได้อยู่บูธพี่
อ๋อ character เป็นตัวใช่อะอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นรูปปั้นอะ
เอ อ ตัว LINE character เป็น LINE character นะคะ
ใช่
ให้ถ่ายรูปได้นั่นเอง
ถูกต้องน่ารักมากๆค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องเนสก็น่ารักด้วยเขาแอบแตะนิดนึง น่ารัก ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดเหมือนเราละสิอิจฉาใช่ไหมล่ะ เออน้องไบร์ทคะน้องไบร์ทอยู่บูธอะไรคะ
ครับ ของไบร์ทบูธแรกเลยครับผม แรกใช่ไหมอันแรกเลยเนาะ
ค่ะ นั่งอยู่ในยานอวกาศบูธอะไร
ไม่รู้แล้วแหละอันเนี้ย
Line Ranger ครับ
LINE Ranger เป็นยังไงคะบูธนี้หล่อไหม
เป็นเกม
รอแหม
ผมยังงงเลยคนอื่นเขามีกิจกรรมกันทำไมผมยืนนั่งถ่ายรูปอย่างเดียว
เราหล่อไงเราเลยไปนั่งอยู่ในยานอวกาศนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ให้แฟนคลับคอยถ่ายรูปค่ะนะคะ
อ๋อเพิ่งรู้วันนี้ครับผมโอเค
หน้าทีคะอยู่ประจำเกมไหนคะ
ครับอยู่ Line Stage ครับผม
อยู่ Line Stage นะคะ ตรงนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ก็คือจะมีคือนอกจากมี character ที่ถ่ายรูปแล้วก็จะมีเป็นเกมเหมือนให้เต้นเงี้ยครับ
ค่ะ
จะเป็นจออยู่แล้วก็มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่าง แล้วก็
มีใครเต้นน่ารักน่ารักไหม
มีเห็นมีแฟนคลับบางคนก็ไปเต้นอยู่ครับผมก็เวลาเราขยับตัวตัวละครก็จะขยับตามเราเงี้ย
มีใครไปเต้นมาบ้างคะ ขอดูมือหน่อยสิ ขอดูมือโอ้ยด้านหลังด้านหลัง เยอะมากเลยนะคะมาถามนนท์บ้างนนท์อยู่ประจำเกมไหนคะ
ของผมก็จะเป็น Line Trio ครับ
Line GO ค่ะความพิเศษตรงนี้คืออะไรคะ
ใช่ เป็นบูธที่ต้องใช้แอปพลิเคชันมายาครับในการที่จะค้นหามันจะมี
ค่ะ เอาไปสแกน
ไขปริศนาในรูปนั้นครับ ก็จะมีต้องใช้แอปนี้เพื่อถ่ายสแกน แล้วก็หาว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในรูปก็จะมี keyword ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็
ค่ะ
ผมก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าในการเล่น
ชั่วโมงกว่า
ใช่เพราะว่าด้วยระดับปัญญาที่ว่า
นานไป
<laughs> อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับผม แต่ว่าเห็นหลายๆคนมาเล่นก็ใช้เวลา 5 นาที 6 นาทีก็เจอแล้วครับผม
อันนี้ก็มาชั่วโมงกว่า
ใช่
นี่คุณมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ก็ มากันตั้งแต่ตั้งนานแล้วครับผมมาตั้งนานแล้วใช่
อ๋อมาตั้งนานแล้วประมาณ9 โมงได้เล่นอยู่ชั่วโมงกว่านะคะ
ใช่ครับผม เล่นอะไรก็ นัดกันนิดนึงครับผมใช่
อ๋อ แล้วตอนนี้ล่ะคะอยู่ประจำโซนไหนคะ
ของซันนี่อยู่ Line Pop
Line Pop
Line Pop นะคะก็ในตรงบูธของซันนี่ที่ซันนี่ยืนนะคะ
ค่ะ
ใช้แอปพลิเคชันเดียวกับนนท์ค่ะมายาเหมือนกัน MAYAR นะคะง่ายมาก
ค่ะ มายา ค่ะ
ๆ เลยค่ะ มีตัว character ของ Line นะคะ แต่ละตัวจะแบบถูกจิ้มไม้จิ้มฟันไว้อยู่นะคะ
เสียประจานหัว
เสียบประจานหัวไว้นะคะใช่
ค่ะ
โอ้โห
เสียบประจานเรื่องหัว
ทำไมฟังดูน่ากลัวขนาด
อุ้ยทำไมโหดจัง
ใช่ประจานเรื่องหัว
จริงๆมันน่ารักมันน่ารักเหมือนเป็นอมยิ้มค่ะ
น่ารักน่ารัก ใช่ แล้วก็ในแอปพลิเคชันก็จะมีการถ่ายรูปค่ะ พอเอากล้องไปถ่ายปุ๊บ
ค่ะ
มี
โลโก
สัญลักษณ์นะคะโล้โก้ของ True Move เด้งพับขึ้นมาอย่างนี้
โอ้
อ่า
รับรางวัลด้านหน้าแค่นั้นเองง่ายมากค่ะ
ค่ะ ง่ายมากๆค่ะ อันนี้อยู่บูธของ LINE Pop แต่งตัวก็พ็อปด้วยนะคะวัน
ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้อะไรครับอธิบายหน่อย
นี้
อะไรนะคะ
อันนี้ไปเก็บแชร์มาเลย
กระเป๋าค่ะคุณ
เป็นเข็มขัดเฮฟวีเวท
ได้ใช้ไหมเพราะเป็นแฟชั่นแหม
ครับผม
อ๋อครับผม
แฟชั่น
เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตนะคะให้ทั้ง5ท่านค่ะ
ค่ะ
ถ่ายภาพนะคะ ร่วมกันนิดนึงนะคะตากล้องขออนุญาตขยับมาด้านหน้าประมาณ2ก้าวนะคะ โอเคค่ะ
ต้องมองกล้องไหนล่ะคะ
มองทุกกล้องเลยค่ะ มองไปตรงกลางก่อนค่ะ ทีมงานของเราอยู่ตรงกลางนะคะ ตอนนี้ ขออนุญาตเก็บภาพที่ระลึกสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอใจหรือยังคะ ทีมงานยังเหรอ อ้าวมา sound check กันนิดนึงค่ะ แฟนคลับของเนสขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงแฟนคลับของไบรท์ค่ะ ขอเสียงแฟนคลับของนัททิวค่ะ ขอเสียงแฟนคลับของนนท์ค่ะ ขอเสียงแฟนคลับของซานีค่ะ นี่ถามอะไรหน่อยสิ บอกใครเธอก็กรี๊ดกันทุกคนเลยอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยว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 
ซานีคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
มีรางวัลพิเศษให้ คว้างไปเลยนะคะ
เป็นข้าวสารเสกนะคะ
เอาล่ะเชื่อว่าตอนนี้นะคะ ทั้ง 5 ท่านของเราพร้อมแล้ว ขอยกเวทีตรงนี้ให้กับทั้ง 5 ศิลปินเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ส่งให้เนสก่อนดีกว่าค่ะส่งให้เนสก่อน
โอเคค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แนะนำเพลงซิงเกิลล่าสุดของเน้นมาร้องนะคะ ใครร้องได้ช่วยเน้นร้องด้วยนะคะ ไม่อยากรักก็จบ ไม่อยากคบก็แค่จาก หากคบแล้วลำบาก ฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักก็เจ็บ ไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบกันแค่ตรงนี้ดีกว่า ขอดูมือด้วยนะคะ อยู่ก็เหงา อยู่ก็เศร้า ทั้งที่เราเจอกันทุกวัน ได้พบเหมือนผ่านยิ่งนานยิ่งฝืนเหมือนเป็นคนอื่นทั้งที่ยืนอยู่ข้างกันถ้าเธอยังแค่ว่าไง ก็ขอให้เปลี่ยน ใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จาก หากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักก็เจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า จบกันวันนี้ คงมีน้ำตา อย่าทนเสียเวลาให้เหนื่อยหัวใจ ยิ่งรักยิ่งห่างยิ่งทนไม่ไหว ปล่อยฉันไปก็ได้ อย่าฝืนขอเสียงถ้าเธอยังแค่ ก็ขอให้เปลี่ยน ใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ ไม่อยากรัก ก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันไม่อยากให้เธอไปไม่อยากรักก็เจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากเธอทำได้ไหม Yeah สุดท้ายหน่อยค่ะมาไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันไม่อยากให้เธอไปไม่อยากรักก็เจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้แค่ฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า ขอบคุณค่ะ ไปต่อกับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อเลยค่ะไบรท์ค่ะ
ขอบคุณครับผมที่ชมว่าหล่อนะฮะ แล้ววันนี้ก็เอาเพลงของพี่ต้นมานะครับผมซิงเกิลตัวเองเดี๋ยวรอกลางเดือน
ฉันก็เหมือนคนตายที่ยังคงหายใจ ก็ฉันรู้ว่าเธอ ยังติดตามเรื่องเขาเสมอแม้ซ่อนมันยังไงปิดไปก็รู้ทางว่าเธอยังไม่ลืมยังไม่ลืมยังไม่ลบเขาที่เคยคบเคยซึ้งเคยแค่เขาที่ตัวฉันคงแพ้เธอมารักเธอคืนฉันได้แต่ฝืนกล้ำกลืนน้ำตาเท่านั้นต่อให้รักสุดหัวใจเท่าไรเธอก็คงไม่รู้สึกลึกๆเธอเอาแต่นึกถึงเขาคนเดียวใช่ไหมต่อให้เธอสักเท่าไรก็เธอจะได้มาเห็นใจเธอรู้บ้างไหมว่าฉัน มีตัวตน ก็ฉันรู้ว่าเธอแอบถามเฝ้าติดตามเรื่องเขาเสมอ ฉันคงแกล้งทำเมินแกล้งทำไม่เห็น มา ก็ยังหวังว่าคงไม่นานเธอจะรักฉันได้สักวัน แม้ว่าความจริงมันแทบมองไม่เห็น ทางเพราะเธอยังไม่ลืมยังไม่ลืมยังไม่ลบเขาที่เคยคบเคยซึ้งเคยแค่เขาที่ตัวฉันคงแพ้ เธอมารักเธอ คืน ฉันได้แต่ฝืนกล้ำกลืนน้ำตาเท่านั้น ต่อให้รักสุดหัวใจเท่าไร เธอก็คงไม่รู้สึก ลึกๆเธอเอาแต่นึกถึงเขาคนเดียวใช่ไหม ต่อให้ทำสักเท่าไร เธอจะได้มาเห็นใจ เธอรู้บ้างไหมว่าฉันก็มีตัวตน ต่อให้ทำสักเท่าไร เธอจะได้มาเห็นใจ จะรู้บ้างไหมว่าฉันก็มีตัวตน จะรู้บ้างไหมว่าฉัน จะคิดบ้างไหมว่าฉัน มีความรู้สึก ขอบคุณครับ เมามากไปหน่อยนะฮะลืมเลย โอเค ครับผมสำหรับคนต่อไปนะฮะที่จะมาร้องนะครับผมคนนี้ฮะความหล่อไม่แพ้ผมเลยนะฮะ สิวนี่ไม่มีสักเม็ดเหมือนผมเลยนะฮะ แต่ความสูงอาจจะต่างกันหน่อยนะครับผม <laughs> ไปฟังเพลงต่อไปจากพี่นัททิวเลยฮะ